บ่แม่นว่าแค่ผมได้รู้สึกดีผู้เดียวเวลามันด่าไอ้แก๊ปรู้สึกดีเลย
ผมก็รู้สึกดีครับ
เราหมักแย่มันเหมือนกันเลย
ตะกี้มันด่านะครับเป็นคนด่าแล้วผมแบบทุกมือนี่อยากให้มันด่านะครับคำมือใดมันบ่ด่ารู้สึกมันบ่กระชุ่มกระ
เปิดให้กูฟัง
ว่าฟัง
แล้ว
ฟังเลย
น่ารัก
เอาเอาลูกลูกเอาลูก
เส้นขนานเหรอ
นี่ว่าฟังเพลงเยอะหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าความรักมันเปรียบเหมือนเส้นขนานมึงก็เอารถเกียรติเกียรติให้มันเป็นเส้นโคตรเคี้ยวสิ
อุ้ยงาม
จะนับหนึ่งถึงสามนะทำแล้วปุ๊บผมจะหอมผมหอมคุณนะ
บักนก ให้ให้พูดว่าไงนะบักนก
รักนุก
ต่อยมึงเลย
เอาหนึ่งรักนุกไหม
หนีมึง
สอง
นุกงาม
สอง
เออ
นกหนีดูหนีดูไป
ยังมาเนี่ย
เรียบไร
อ๋อเป็นไรมันแหง
เรียบไรเนาะ หอมแก้มมึงโชว์เขาดิ
เอาผ่านงับ
เดี๋ยว
เอาดูหอมดูเอาหอมหอมดู
กูเขาอะไรซดมึงเจอเดี๋ยวมาหาแกมึง กูเขาอะไรซดมึงเจอเดี๋ยว
หอมมันหอมมัน
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ย ซี
หอมมันหอมมันหอมแม่หอมแม่
เอาจะหอมด้วยจะหอมด้วย
กูบ่ขี้เกียจ
มึงมึงกล้าพูดคำว่าขี้เกียจกูออกไลฟ์สด
ไอ้มึงบอกกูว่ามึงรักกู
รักมึงทำไม มึง present ตัวเองสิ
ก็กูดีทุกอย่างเลย สำหรับมึงนะ
เหรอ กูยังมองไม่เห็นความดีของมึงเลยมีแต่ความชั่ว
มือไว้สิ
เหี้ย เหี้ย แก๊ป
เจออ่ะอีไป เมื่อบอกแฟนที่เตะบอลไม่เลิก
มึง
กูหนาวกูไม่ได้กลับบ้าน มึงมาบอกแฟน
นี่นุกกับไปก็
มึงเลิกบีอันนี้สิ
มันแสบตาเหรอ
เออ
ชอบจังเลยเวลาเวลาเวลาคุณด่าผมอ่ะ เอาด่าด่าด่าใหม่สิ
บักนก
ไม่ยัง ตอนนี้อะไรตอนนี้ยังกำลังใจด้วยในการทำงาน
ไปแล้วนั่น
เอามือมามือมาเอามือมา
มันออกไปแล้ว
โอ้ยจังหวะนี้ เอาหัวแล้วจะไปแล้วเอาไปอีหลีกันจับหัวน่ะเร็วนิดเดียวนิดเดียว
บักนกออกไปแล้วนี่
รักนะ
นี่